วิธีโพสต์ Facebook นะครับ พร้อมคัดลอกลิงก์ ไลน์ โอ เอ มาวางนะครับ อ่า มาหน้าแรกนะครับ คุณมาที่ขีด สาม ขีด แล้วก็มาที่ธงสีส้มนะครับ ก็ไปหน้าเพจที่คุณจัดการอยู่นะครับ อ่า คลิกแล้วนะครับ ก็มาดูที่ตรงรูปกล้องนะครับ ที่เขียนว่ารูปภาพตรงนี้นะ คุณก็คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไปเลือกรูปภาพนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปคัดลอกข้อความจาก ไลน์ ก่อนนะครับ อ่า ผมจิ้ม กดคัดลอกนะครับ คือขี้เกียจพิมพ์ใหม่นะครับ ก็ไปเอาในกลุ่ม ไลน์ เฮียโยโปรได้นะครับ แล้วก็ มาวาง เออ มาเลือกรูปนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็กดจิ้มทีหนึ่ง มันก็จะขึ้นคำว่าวางนะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์อะไรสักนิดหน่อยนะครับ ปรึกษาธุรกิจออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาลิงก์ ไลน์ โอ เอ นะครับ ไปที่ ไลน์ โอ เอ นะครับ เอ่อ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ คุณมาตรงรูปบ้านตรงนี้ก่อนนะ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วก็คุณไปกดตรงเพิ่มเพื่อนใหม่ มันก็จะขึ้นลิงก์ตรงนี้นะครับ กดคัดลอก แล้วก็ อ่า กดปุ่ม Home นะครับ ที่มันวูบวาบวูบวาบนี่นะ กดปุ่ม Home มันก็จะย้ายแอปได้นะครับ ผมก็กดจิ้มวาง แล้วก็ขึ้นเนี่ย โทรศัพท์ของแต่ละคนมันก็จะมีปุ่ม Home นะครับ คุณไปกดปุ่ม Home เพื่อเปลี่ยนแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ดำเนินการต่อ แล้วก็กดเผยแพร่นะครับ อ่า เสร็จแล้วมันก็จะ อันนี้เราติ๊กที่ว่างอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาแล้วนะฮะ รูปแบบการโพสต์เราจะโพสต์ในเรื่องของรายได้นะครับ เรามากดรูปหัวใจหรือกดถูกใจไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเพิ่มคอมเมนต์สักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันโล่งจนเกินไป คลิกตรงรูปกล้องเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็มาโพสต์จิ้มรูปภาพ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะได้ลิงก์ที่เป็น ไลน์ โอ เอ แบบนี้นะครับ